ไม่วินเราเยอะเราต้องทำแบบ
เขาเป็นแรงเขาเนี่ย ทำอะไรกันคะ อุ๊ย
มาเดี๋ยวเรามานับกัน อันไหนเยอะกว่าคนนั้นชนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5
นับด้วยสิลูก
5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6อันนี้เยอะกว่าสีชมพูชนะ